ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูขุนแผนไข่ผ่าซีกของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่จะเป็นเนื้อดินนะครับ วันนี้จะมาให้ทุกท่านดูสององค์นะครับ ซึ่งเป็นองค์ใหญ่กับองค์เล็กนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากองค์นี้ก่อนนะครับ นี่ฮะ จะเป็นองค์ใหญ่นะครับ นี่ฮะ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นรอยลายนิ้วมือนะครับ นี่ฮะ ครับ เดี๋ยวเราลงกล้องดูใกล้ๆกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่ฮะ ขุนแผนของหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้น่าจะสร้างไว้ประมาณปี สองพันห้าร้อย กว่าๆนี่นะครับ นี่ฮะ หลังปี สองพันห้าร้อย นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ ดูเส้นซุ้มนะครับ นี่ฮะ เส้นซุ้มด้านบนจะเป็นเส้นคู่นะครับ นี่ฮะ จะมีความคมชัดนะครับ นี่ฮะ ดูความเก่านะครับ ดูพิมพ์ทรงแล้วก็ความเก่าของเนื้อพระนะครับ นี่ฮะ พระจะมีมวลสารต่างๆนะครับ นี่ฮะ จะมีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ พระชุดนี้นะครับ จะจะผสมผงพุทธคุณมวลสารต่างๆนะครับ รวมทั้งพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอกำแพงนะครับ เศษพระซุ้มกอนะครับ เนี่ยหลวงพ่อได้ผสมเข้าไปด้วยนะครับ พระชุดนี้จึงดีทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับ เมตตามหานิยมนะครับ นี่ฮะ คนที่ใช้บอกได้ประสบการณ์ดีมากนะครับ นี่ฮะ ดูคราบความเก่านะครับ ยังกับพระกุเก่าเลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ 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 เอกลักษณ์นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูความเก่านะฮะ เนี่ยดูใบหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อจะท่านั่ง หลวงพ่อจะท่านั่ง ท่ามารวิชัยนะครับ เรียกปางมารวิชัยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ฐานจะมีเส้นขีดตรงฐานนะครับ แล้วก็จะมี เนี่ยจะมีพายนะครับ เนี่ยนอนอยู่ใต้ฐานเนี่ย นี่ฮะ เนี่ย นี่ฮะ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ต้องดูนะครับ ของ เพราะว่าของ ของทำเลียนแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่เราต้องดูพิมพ์แล้วก็ต้องดูเนื้อนะครับ นี่ฮะ เนื้อต้องเก่าได้อายุนะครับนะฮะ แล้วก็ต้องดูมวลสารต่างๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ รอยขอบกดนะครับ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยให้ดูขอบขอบข้างนะครับ นี่ฮะ ต้องได้อายุนะฮะ ความเก่านะครับ นี่ฮะ มีคราบความเก่านะครับ นี่ฮะ เนี่ยท่านต้องดูความเก่านะครับฮะ แล้วดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ รอยลายนิ้วมือของผู้กดนะครับ นี่ฮะ เนี่ยแล้วต้องมีเก่าได้อายุนะครับ และจะมีมวลสารนะครับ อยู่ในในเนื้อพระนะครับ หลวงพ่อจะบดมวลสารละเอียดนะครับ ผงพุทธคุณต่างๆนะครับ เนี่ยจะมองเห็นลายนิ้วมือนะครับ นี่ฮะ เนี่ยครับ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับเสน่ห์เมตตานะครับค้าขาย เรื่องเมตตาต่างๆนะครับนี่ฮะ เนี่ย ต้องดูร่องรอยของความเก่านะครับนี่ฮะ เนี่ยในในมวลสารนะครับจะมองเห็นนะครับนี่ฮะในเนื้อพระจะมองเห็นมวลสารต่างๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ลายนิ้วมือนะครับนี่ฮะชัดเจนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกพิมพ์หนึ่งครับซึ่งจะเป็น องค์เล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดองค์เล็กอีกองค์หนึ่งครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูองค์เล็กกันนะครับนี่ฮะ ขุนแผนไข่ผ่าซีกหลวงพ่อกลวยนะครับปลุกเสกและก็ สร้างนะครับนี่ฮะเป็นองค์เล็กนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับผสมผงพุทธคุณต่างๆนะครับ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับนี่ฮะ เราต้องจำพิมพ์ทรงไว้นะครับนี่ฮะ เส้นซุ้มจะเป็นเส้นคู่นะครับนี่ฮะมีเส้นคู่วิ่งดูนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะดูลักษณะลายกระหนกนะครับ จะมีเม็ดกลมๆนะครับอยู่ด้านในนะครับนี่ฮะ เนื้อพระต้องเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ เนี่ยให้ทุกท่านดูใกล้ๆนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูการวางมือนะครับนี่ฮะ ดูองค์พระนะครับนี่ฮะ ข้างล่างก็จะมี ผงพายนะครับเนี่ยเป็นพายอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ย ดูความเก่าความคมชัดนะครับนี่ฮะดูเนื้อนะครับ ครับลองดูขอบข้างนะครับนี่ฮะ ขอบข้างนะฮะ จะเห็นรอยกดปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะให้ท่านดูใกล้ๆนะนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อหาต้องมีความเก่านะครับ มีผงพุทธคุณต่างๆนะครับผสมอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นนูนๆอย่างนี้นะฮะเป็นเหมือนหลังเต่านะครับเนี่ยดูความเก่านะครับมีคราบความเก่านะครับเนี่ย จะเป็นรอยลายนิ้วมือนะครับนี่ครับนี่ฮะ ต้องดูความเก่าความแห้งนะครับ เนื้อจะแห้ง นะมีความเก่ามี ผงพุทธคุณต่างๆผสมอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นรอยลายมือของผู้กดนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามด้วยดีมาตลอดนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ